ด่วนสะเทือนอาเซียนทีมชาติไทยชุดใหญ่ล่าสุดประกาศรายชื่อหวังคว้าแชมป์ชิงแชมป์อาเซียน AFF โคตรมั่นใจซุปตาเต็มสูบเต็มทีมหวังนักเตะโชว์ศักยภาพดีที่สุดนำโดยสุภโชค สารชาติโจนาธานเข็มดีสุพนัทเหมือนตางานนี้บอกเลยโคตรมันขณะที่บิ๊กดีลสถาน สามสิบ ล้านบาทกระชากสุภโชค สารชาติกับไทยลีกพร้อมออปชั่นแลกสองตัวหลักกฤษดากาแมนเจริญศักดิ์วงกรเขย่าแดนปราดิบทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นการประกาศรายชื่อที่แฟนบอลเนี่ยรอคอยนะครับเพราะว่าการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยคราวนี้เนี่ยไม่ง่ายนะครับเพราะว่าตัวหลักๆของชาติอย่างเวียดนามมาเลหรือว่าอินโดเองก็แล้วแต่เนี่ยเขาเปิดตัวกันมาหมดแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทีมชาติไทยของเราครับก็อยู่ที่วางแผนแบบไหนอย่างไรเนื่องจากติดโปรแกรมฟีฟ่าแต่ว่าคราวนี้กลับตลปัดเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าเอาชุดใหญ่แบบเต็มสูบอะครับโอเคแหละบางคนที่มาไม่ได้ก็ว่ากันไปแต่คนที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยถือว่าใหญ่แล้วแล้วก็ถือว่า big name ซุปตาเลยนะครับไล่เรียงจากผู้รักษาประตูก่อนเลยนะครับก็คือกรกฎพิพัฒน์นัดดานะครับก็โชว์ฟอร์มได้ดีก็มานะครับกำพลปฐมอัฐกุลนี่ comeback นะครับจากลัดลีปฏิวัติคำไหมนะฮะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติไทยนี่มายืนเลย บี ยู ให้มานะครับขณะที่แนวรับเนี่ยมีกฤษดานนทรัตน์นะครับเจมเบอร์เรดฟอร์ดนะครับจากอุทัยมาสักทีนะครับโจนาธานเข็มดีต้องบอกเลยครับว่าโจนาธานเข็มดีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่เขาสามารถน่าจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมผมว่านี่คือตัวสำคัญที่เขาจะแสดงแล้วแหละว่าเขาเป็นผู้นำในแนวรับในทีมชาติไทยแล้วก็ต่อไปในอนาคตอีกด้วยเพราะว่าคราวนี้เอเลียสดอเลาะไม่มาเขาต้องเป็นผู้นำแน่ๆนะครับก็มีเฉลิมศักดิ์อักขีที่อาจจะจับคู่กันได้นะครับทิตาธรอักษรศรีโชว์ฟอร์มได้โอเคผมว่าน่าเป็นที่น่าพอใจแล้วกันนะครับก็มาอีกครั้งหนึ่งนิโคลัสมิเคลสันไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนพี่ก็ comeback กับทีมชาติไทยมาช่วยทุกครั้งนั่นเองนะครับสำหรับนิโก้นะฮะแล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์ครับนี่ก็มายืนค้ำในแนวรับผมว่าน่าจะเป็นตัวหมุนเวียนนะครับอาจจะยืนตัวหลักบางเกมเพราะว่าไม่ได้สามารถยืนได้ทุกนัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมาดูว่าจะเป็นแบบไหนสุพนันบุรีรัตน์ครับจากท่าเรือสลิงคานผมว่าคราวที่แล้วโชว์ฟอร์มดีนะเออแต่อาจจะมีจังหวะที่ผิดพลาดบ้างเล็กน้อยแต่เข้าใจได้ผมว่าน่าที่จะมาทดสอบกันในครั้งนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับอภิสิทธิ์โสรดาครับจากรัฐรีขณะที่ตรงกลางครับหลายคนรอคอยมานานคราวนี้ไม่มีพลาดครับเบนจามินเจมส์เดวิสมาแล้วโอ้โห หลังจากปีนี้โชว์ผลงานได้ดีนะครับกระชากลากเลื้อยทำเกมรุกให้กับอุทัยก็ติดชื่อมานะครับสำหรับรายชื่อของมาซาทาดะอิชิอิในครั้งนี้นั่นเองพีรดลฉ่ำรัศมีครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญวิลเลียมไวเดอร์เชอร์โอ้โหต้องบอกว่าโอกาสมาหลายครั้งนะวิลเลียมก็ต้องแสดงให้เห็นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าใครเนี่ยสามารถทำแต้มได้เยอะหรือว่าทำให้อิชิอิเห็นได้ดีที่สุดเนี่ยก็มีโอกาสในอนาคตที่จะติดทีมชาติยาวๆวีระเทพป้อมพันธ์ครับโอ้โหเนี่ยหลักไม่หลักอ่ะมีแต่ตัวหลักๆมาทั้งนั้นนะครับสุภโชคสารชาติเอาเอาเว้ยนะครับมาจากเจลีกเอาช่วยหน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นชิงแชมป์อาเซียนแต่เราก็ให้ความสำคัญกับรายการนี้นะถ้าดูดูจากรายชื่อมาแล้วเนี่ยเอาแชมป์เอาแชมป์นะครับเสกสรรราตรีนะครับอนันต์ยอดสังวานอัครพงษ์พุ่มวิเศษและก็เอกนิษฐ์ปัญญานะครับขณะที่กองหน้าจัดเต็มเลยครับธีรศักดิ์เผยพิมายพาติกูดสตาฟสั้นจากนาราขับก็หมดสัญญาแล้วนะฮะแล้วก็สุพนัทเหมือนตานั่นเองบอกได้เลยครับว่ารายชื่อทั้งหมดทั้งมวลของทีมชาติไทยแชมป์ครับต้องแชมป์ครับแบบนี้โอ้โหอย่างน้อยๆเข้าชิงแล้วกันครับอ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งเลยครับสำหรับกรณีของสุภโชคสารชาติเนี่ยนะครับมิดฟิลด์แดนรุกของทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับเจลีกนะครับกับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับซึ่งสัญญาของเจ้าตัวเนี่ยจะหมดลงนะครับในธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าสัญญากับต้นสังกัดเนี่ยยังอยู่อีกยาวนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวออกมานะครับว่าเตรียมสถานไทยลีกอีกทีหนึ่งเพราะว่าอาจจะนะอาจจะมี big deal เกิดขึ้นนะครับในการ transfer fee ให้กับเจ้าตัวเนี่ยนะครับแล้วก็แยกกับสโมสรด้วยนะเจ้าตัวเนี่ยอาจจะได้ถึงสามสิบล้านบาทหรือว่าหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐเลยนั่นเองนะครับในการกระชากเจ้าตัวเนี่ยกลับมาโลดแล่นในเวทีไทยลีกซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าระดับสุภโชคสารชาติเนี่ยกลับมาไทยลีกจริงๆค่าเหนื่อยนี่ก็สำคัญเหมือนกันโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าหลักล้านนะครับล้านเลยเหรอพี่นะฮะแต่ว่าความน่าสนใจเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของ budget ค่าตัวเรื่องของ transfer fee แล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของอายุอานามการค้าแข้งของเจ้าตัวนะเพราะว่าตอนนี้สุภโชคเนี่ยเกิด เก้าสิบแปด ใช่ไหมอายุแค่ ยี่สิบหก นะครับยังมีศักยภาพพอที่จะเล่นใน เจ ลีกต่อไปเนี่ยได้ยาวๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ วัน หรือว่า เจ ทู ก็แล้วแต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าหากว่าเจ้าตัวเนี่ยอยู่ที่นั่นก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าต่อยอดเพิ่มมากขึ้นให้กับเจ้าตัวได้นั่นเองตรงนี้น่าสนใจว่าจะตัดสินใจยังไงนะครับซึ่งถ้าหากพิจารณาจากออปชั่นที่อาจจะถูกส่งไปแล้วเนี่ยให้กับซัปโปโรได้พิจารณา แล้วก็คิดดูว่าเฮ้ยมันคุ้มหรือไม่คุ้มนั่นก็คือการที่นักเตะไทยอีกสองคนเนี่ยอาจจะเป็นสองแลกหนึ่งนะครับหรือว่าดีลนี้เนี่ยเอาไทยกลับมาไทยก็ต้องไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอากลับมาหมดเลยนะครับมันมีทั้งกฤษดากาแมนที่อาจจะได้ไปค้าแข้งใน เจ ทู เพราะว่าทีมตอนนี้เนี่ยอาจจะตกชั้นไงนะครับศักยภาพของกฤษดากาแมนเพียงพอไหมที่จะเล่นประเทศญี่ปุ่นในระดับ เจ ทู ซึ่งถ้าถามคนไทยหลายๆคนก็น่าจะพอเพียงนะครับแต่จะได้ลงกี่นัดจะได้ลงเป็นตัวหลักเลยไหมตรงนี้ไม่มีใครตอบได้ครับก็ต้องอยู่ที่เจ้าตัวเนี่ยไปแสดงแสงยานุภาพให้กับฝั่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้เห็นกันนะครับซึ่งถ้าดูจากการติดทีมชาติแล้วเนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยติดทีมชาติมา สามสิบสี่ นัดในทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคมาโน่โพลกิ้งด้วยก็ดีเนี่ยนะฮะเริ่มต้นมาเนี่ยนะครับในการเดบิวต์ซึ่งต้องบอกว่ามีการแอสซิสต์เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับในนามของทีมชาติแต่ถ้าดูในนามของสโมสรเนี่ยมันพอจะเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยเพราะว่าลงมาสองร้อยกว่านัดน่ะนะครับในการลงสนามของกฤษดากาแมนเนี่ยนะครับก็อยู่กับ บี จี มานะครับอยู่กับชลบุรีมาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยเล่นไปสองร้อยกว่านัดยิงไปสิบเอ็ดลูกแล้วก็แอสซิสต์ไปยี่สิบครั้งนั่นเองตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ยาวมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงนี้นะครับก็ต้องถือว่าสถิติก็สามารถบ่งบอกอะไรได้เหมือนกันว่ากฤษดากาแมนเนี่ยเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะมันถึงเวลาแล้วนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยจะยกระดับแล้วก็พิสูจน์ฝีเท้าของตัวเองในระดับที่สูงมากกว่านี้นั่นเองนะครับขณะเดียวกันอีกคนนึงก็คือทางด้านของเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยขบวนสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับสำหรับรถไฟสำหรับเจ้าตัวในการเป็นโลดแล่นในเจลีก ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับเกิดปี เก้าสิบเจ็ด นะครับก็ต้องบอกว่ารอมานานนะครับนี่อาจจะเป็นโอกาสก็ได้ถ้าหากมีการสลับขั้วเปลี่ยนดีลกันเนี่ยนะครับสำหรับการส่งนักเตะไทยไปยังเจลีกอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าปีหน้าเนี่ยทางด้านสโมสรอย่าง บี จี เนี่ยเขาก็จะเตรียมถ่ายทอดศึกฟุตบอลเจลีกถ้านักเตะไทยไปเล่นเนี่ย เจ ทู นะฮะถ่ายตลอดอยู่แล้วเผลอๆก็เจลีกวันด้วยถ้ามีนักเตะไทยอันนี้น่าติดตามนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ครับด้วยอายุอานามแล้วก็ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวผมว่าน่าที่จะท้าทายในระดับที่สูงขึ้นนะครับและก็ลงสนามไปเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านัดตั้งแต่การเริ่มต้นในปี สองพันสิบหก เช่นเดียวกันนะครับก็ไล่เลียงมาตั้งแต่ Air Force สมุทรปราการ บี จี เมืองทองกลับมา บี จี อีกรอบเนี่ยนะครับยิงไปทั้งหมดยี่สิบหกประตูนะครับกับสามสิบสองแอสซิสต์แต่ถ้ามาดูในระดับชาติเนี่ยก็บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเล่นไปเพียงแค่สิบเจ็ดนัดเท่านั้นเองนะครับในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่ายังมีหนทางให้เจ้าตัวได้พิสูจน์อีกหลากหลายปีเดบิวต์ในช่วงของอากิระนิชิโนะนะครับอ่ะตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราคงจะต้องไปดูนะครับว่าทั้งสองคนนี้แล้วก็สุภโชคเนี่ยดีลนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือไม่แต่บอกได้เลยครับว่ามันมีการพูดถึงในการกระชากตัวสุภโชคสารชาติกลับประเทศไทยทุกท่านคิดเห็นอย่างไรตรงนี้นะฮะว่าสุภโชคควรอยู่ต่อหรือกลับมาคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนั่นเองนะครับ เอาละครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวล ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ โดยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ มาแล้วทริป วี ไอ พี สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดี เที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษ และเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอน กินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อน พร้อมออกเดินทาง หกถึงสิบสี่ มีนาคม หกแปด สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด